สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็ช่อง Aaem Tarot Love Healing ค่ะ <laughs> เป็นช่องที่จะพูดถึงแต่เรื่องของความรักเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้เอมมาในหัวข้อว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของคุณก่อนเลยนะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ แต่ตอนนี้ขอเช็คพลังงานของคุณก่อน ว่าคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้พลังงานของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะขอดูพลังงานของคุณก่อนนะ ว้าว เป็นคนเก่งฉลาด มีเสน่ห์วาทศิลป์ดีนะคะทำอะไรก็มีความโดดเด่นในตัวเองสูงมากๆ เห็นไหม ใครที่แบบว่าพลังงานส่วนมากที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปเอ็มอะส่วนมากจะเป็นคนมีเสน่ห์ทั้งนั้นเลยนะคะ <laughs> จริงๆนะ หลายๆคลิปให้เห็นแบบนี้จริงๆนะคะ อ่า พลังงานเป็นยังไงกันต่อเอ่ย อืม คุณมีแรงดึงดูดสูงมากเลยนะ คนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้นะคะ คุณมีแรงดึงดูดสูงมากๆ ถ้าใครโสดอยู่นะ มีเกณฑ์จะได้แบบ มีเกณฑ์จะได้พบรัก ความรัก หรือแม้กระทั่งคนที่คุณนึกถึงอยู่อะค่ะ คุณก็มีแรงดึงดูดสูงมากๆนะคะ สำหรับคนที่คุณนึกถึงอยู่ได้ด้วยนะ อ่ะ เป็นยังไงกันต่อ พลังงาน ว้าว เป็นคนเก่งนะคะ สู้ไม่ถอย เป็นคนทำอะไรทำจริง มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ตั้งแต่ไพ่ใบแรกแล้วนะ ราชาถือไม้เท้านะคะ เป็นเรื่องของหน้าที่การงาน อยู่ในระดับหน้าที่การงานที่ดีนะคะ เวลาแบบ ไม่ว่าเวลาจะมีงานอะไรอ่ะ คุณสามารถจัดการจัดแจงได้ทั้งหมดเลยนะ เป็นคนที่เก่งมากๆ แล้วก็ อ่า มีเสน่ห์ด้วย ทั้งเก่งฉลาดมีเสน่ห์ แล้วเป็นคนเวลาทำอะไรมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำจริง หรืออาชีพที่ทำนะคะ หลายๆท่านอาจจะเป็น อืม เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางบ่อยๆก็ได้นะคะ มีราศีกรกฎ ราศีมิถุนนะ แล้วก็อะไรอีกเอ่ย ถ้าอาชีพก็หมายถึงอาจจะหลายๆคนเรื่องของการเดินทาง ทหารตำรวจอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ อ่ะ เป็นยังไงกันต่อ ว้าว ถ้าเรื่องงานนี้ไม่แพ้ใครจริงๆนะ เป็นคนที่ทำอะไรมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ใส่ความแบบ ใส่ความพยายาม ใส่ความมุ่งมั่น แล้วส่วนใหญ่เวลาทำอะไรจะสำเร็จ ด้วยความสามารถ ด้วยประสบการณ์ อืม พลังงานดีมากๆ อ่ะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ ตัวตนของคุณเป็นอย่างไร เป็นคนที่มีความรู้ความเข้าใจ ตื่นรู้ เอ่อ แสดงว่าน่าจะเจออะไรมาเยอะ ผ่านโลกผ่านชีวิตอะไรมาเยอะ มีการก้าวกระโดด ในความคิดในความสามารถ ตื่นรู้เข้าใจความเป็นไปของในด้านชีวิตงานเงินความรักนะคะ พลังงานวันนี้ให้เห็นให้เห็นแบบนี้นะ ค่อนข้างออกมาดีมาก แล้วเห็นไหมคะ แบบไพ่ห้าใบอ่ะ มี Major Arcana ขึ้นมาถึงสามใบเลย เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนมีเสน่ห์ แรงดึงดูดก็สูงนะคะ ทำอะไรก็ส่วนใหญ่จะประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ส่วนใหญ่สิ มักเวลาทำอะไรมักจะประสบความสำเร็จเสมอ เกิดจากความสามารถ เกิดจากความชาญฉลาด แล้วเป็นคนเวลาทำอะไรมุ่งมั่นตั้งใจทำจริง ไพ่ของความสำเร็จขึ้นมาถึงสองใบติดกันเลยอะค่ะ แต่มันเป็นความสำเร็จ อ่า The Chariot แล้วก็หกไม้เท้าอะค่ะ มันจะเป็น มันจะเป็นฟีลประมาณว่าเวลาคุณทำอะไรแล้วมันผ่านความสำเร็จมา แต่มันเกิดจากความตั้งมั่นตั้งใจ การลุยไปข้างหน้า แล้วมันเลยทำให้เกิดความสำเร็จ ความสำเร็จของคุณจะไม่ได้มาได้ง่ายๆ มาจากการหลั่ง อ่า หล่อหลอมประสบการณ์ อืม เป็นแบบนั้นแล้วคะ แล้วคุณเป็นคนที่มีความเข้าใจโลก เข้า เข้าใจชีวิตสูงมากๆด้วย โอ้ ดีมากๆเลยพลังงานของคุณ อ่ะ เดี๋ยวมาขอเช็คพลังงานของคนที่คุณนึกถึงหน่อยค่ะ พลังงานของคนที่คุณนึกถึงอยู่ว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ พลังงานของคนที่คุณนึกถึงพลังงานตอนนี้เขาเป็นอย่างไร อ่ะ ขอดูหน่อยห้าใบนะจ๊ะ พลังงานเขาเป็นอย่างไรคะ เด็กถือเหรียญ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ หรือกำลังจะเริ่มต้น อืม คุณเป็นราชาถือไม้เท้าแล้วอะ แต่แบบเขาเป็นเด็กถือเหรียญอะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูพลังงานกันต่อแล้วกันเนาะ แต่คุณค่อนข้างจะมีความโดดเด่นมากๆนะคะ สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้นะ แต่เหมือนคนที่คุณนึกถึงอะอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า หรือกำลังจะเริ่มต้นเริ่มงานธุรกิจอะไรอยู่เลย แต่ดูแล้วคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูพลังงานเขาต่อ มันเพิ่งจะใบแรกเนาะ อืม พลังงานเขาดูแล้วแบบ อาจจะเป็นคนที่เวลาแบบ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ อาจจะค่อนข้างตรงข้ามกับคุณสักนิดนึงนะคะ คุณเป็นคนมีวาทศิลป์ดี แต่เขาเป็นคนที่เวลาพูดอะไรอ่ะ อาจจะแบบมีเรื่องติดในเรื่องของวาทศิลป์วาทกรรมที่พูดแล้ว อาจจะเป็นคนที่พูดขวาน ขวานผ่าซากแบบนี้ก็ได้นะคะ เอ่อ เป็นคนที่พูดจาอะไร หรืออาจจะมีเรื่องของความคิดคำพูดนะคะ ที่เวลาคนฟังเข้ามาแล้วแบบ อืม รู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับความคิดหรือคำพูดของเขาอะไรแบบนี้นะ เขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของคำพูดได้นะคะ คนนี้นะ เอ๊ะ พลังงาน อืม เป็นคนที่ค่อนข้างยึดติด นี่คุณคิดคิดถึงใครอยู่คะเนี่ย เป็นคนที่เวลาทำอะไรค่อนข้างจะยึดติด แต่เป็นเขาเป็นคนวางแผนดีนะ เป็นคนวางแผนดี เป็นคนที่แบบว่า อ่า เวลาทำอะไรอะค่ะ ค่อนข้างจะมีการ การวางแผนที่ดี แต่ข้อเสียอาจจะเป็นคนที่ยึดติดไปหน่อย แล้วก็ตระหนี่สักนิดนึงนะคะ คนที่คุณนึกถึงนะ เป็นคนที่อาจจะมีความตระหนี่นะ อืม อ่ะ เป็นยังไงกันต่อ ขอดูอีกสักสองพลังงาน แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของวาจานะคะ ว้าว แต่เป็นคนมีเงินมีทรัพย์นะ คนคนนี้ก็มีเสน่ห์โดดเด่นเหมือนกันนะคะ เขาดูเป็นคนมีเงินมีทรัพย์ รักตัวเองนะคะ เติมเต็มตัวเองได้ดีนะ แต่ผิดกับคุณเหมือนกันนะ คุณค่อนข้างจะดูเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น อ๋อ มีสิบไม้เท้าขึ้นมาค่ะ แสดงว่าเขาก็เป็นคนเก่งเรื่องงานเหมือนกัน แล้วก็รับผิดชอบอะไรหลากหลายอย่างเหมือนกันนะคะ แต่มองให้เห็นว่าเขาเนี่ยกว่าจะผ่านความสำเร็จอะไรได้แต่ละอย่างอะ เหมือนแบบประสบการณ์ดูแล้วประสบการณ์เขาน่าจะน้อยกว่าคุณ คุณเหมือนมาอยู่ในจุดที่ประสบการณ์ที่แบบทำอะไรก็เหมือนมุ่งมั่นตั้งใจประสบการณ์สูงกว่า แล้วก็ทำอะไรค่อนข้างจะสำเร็จ แต่คนคนนี้ค่ะเป็นคนมีทรัพย์ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องของคำพูดนะคะ คนคนนี้นะ แต่เป็นคนทำอะไรก็ตั้งใจทำนะ เป็นคนที่วางแผนดีนะคะ แล้วก็เหมือนภาระเขาอะเยอะ เหมือนต้องรับผิดชอบหลายอย่าง อาจจะเป็นทั้งเรื่องงานครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะอ่าความเป็นสิบไม้เท้านะคะ อาจจะอยู่ในจุดที่เป็นหัวหน้างานแล้วเหมือนกัน อ่า เป็นหัวหน้างานด้วยก็ได้ อาจจะต้องควบคุมดูแลจัดการอะไรหลายๆอย่างในเนื้องานในหน้างานนะคะ แต่แบบติดนิดนึง เขามีปัญหาเรื่องอาจจะมีเรื่องของเรื่องของวาจา เรื่องของความคิดอะไรบางอย่างที่แบบ อาจจะแบบมีมุมมองความคิด อะไรเล็กๆน้อยๆ <laughs> ที่ไม่ค่อย ที่ไม่ค่อยจะถูกจริตกับผู้อื่นสักเท่าไหร่นะคะ คนที่คุณนึกถึงนะอืม นะคะ ประมาณนี้นะ แล้วเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ขอดูหน่อยสิ เอาเป็นว่าเขามองคุณยังไงก่อนดีกว่า ขอห้าใบค่ะ เขามองคุณยังไงคะ เขามองคุณเป็นแบบไหน เพราะเขาค่อนข้างจะมีทิศทางการมองที่แบบแตกต่างจากผู้อื่นอยู่ค่อนข้างพอสมควร อ่ะ เขามองคุณเป็นคนแบบไหนคะ ขอห้าใบค่ะ ว้าว เขามองคุณว่าเป็นคนที่เก่ง มีความสามารถอยู่ในจุดที่สูงมากๆนะคะ เขามองคุณดีมากเลยนะ หรืออีกในนึงเขามองคุณค่อนข้างแบบเป็นคนไม่ง้อใคร บารมี แสดงว่าคุณอาจจะเป็นหัวหน้างานเขาได้หรือเปล่า คุณอาจจะเป็นหัวหน้างานเขาก็ได้นะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่อ่ะ อืม เขามองคุณดีมากเลยนะ แต่อาจจะอีโก้สูงไปสักนิดนึง อะไรแบบนี้นะคะ แล้วเขามองคุณยังไงต่อ เขามองคุณเป็นคนยังไง The Emperor ขึ้นมาใบแรกเลยนะ แต่เขามองว่าคุณเป็นคนจิตใจดีนะคะ โอบอ้อมอารีนะคะ แล้วก็ดึงดูดจริงๆด้วย แต่เป็นคนทำอะไรทำจริงนะ เขามองคุณแบบนั้นนะ ว้าว เห็นไหม อุ๊ย เขามองคุณดีมากเลยนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งฉลาด รู้ทันคน อะไรก็ทำคุณไม่ได้อะ คุณรู้ทันหมด ประสบการณ์สูง มีบารมี โอ้ เขามองคุณดีมากเลย คุณอาจจะถามถึงลูกน้องอะไรแบบนี้ก็ได้นะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ปรับภาวะสมดุลในทิศทางของตัวเองได้ดีมากๆ เป็นคนที่มีการตื่นรู้เข้าใจชีวิต เลื่อนระดับขั้น มีการแบบ อาจจะมีหน้าที่การงานที่สูงด้วยนะคะ มีการปรับตำแหน่งหน้าที่การงานปรับระดับขั้น เอ่อ เป็นคนที่แบบว่ามีภาวะปรับสมดุลตัวเองได้ดีมากๆ บาลานซ์ตัวเองได้ดีมากๆ โอ้ เขามองคุณดีมากเลยนะ อ่ะ ขออีกหนึ่งใบอะค่ะ เขามองคุณว่าเป็นยังไง อืม แล้วก็มองว่าคุณเป็นคนที่เข้าสังคมได้ดี ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น แล้วก็เป็นคนที่หาเงินแบบ เหมือนแบบสามารถแบบอยู่ในธุรกิจสังคม หาเงินเข้ามาได้อยู่เสมอๆนะคะ เป็นคนที่เก่ง มีบารมี อาจจะมีอีโก้นิดนึง อะไรแบบนี้ แต่เป็นคนที่แบบมีความเข้าใจโลก มีความเข้าใจชีวิต มีการปรับภาวะสมดุลตัวเองได้ดีมากๆ การเงินการทองเป็นคนหาเงินเข้ามาได้ตลอด สังคมเพื่อนฝูงดีนะคะ แล้วก็เป็นคนจิตใจดี อืม โห เขามองคุณดีมากเลยนะคะ แล้วคนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง คนที่คุณมาถามถึงอาจจะเป็นลูกน้องคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบคุณ อ่ะ อาจจะเป็นคนที่คุณชอบพอนะคะ แต่ว่ามองว่ามีเกณฑ์ว่าเขาอาจจะอายุน้อยกว่าได้นะ เพราะดูจาก จากที่เขามองคุณ เขามองคุณแบบดูทรงคุณค่ามาก นะคะ ดูว่าเขามองคุณว่าคุณทรงคุณค่ามากๆ อ่ะ แล้วเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงคะ ขออีกห้าใบค่ะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณอย่างไร ว้าว เขาอยากจะเริ่มต้น อยากจะสานสัมพันธ์กับคุณนะ ถ้า ถ้าใครยังไม่ได้คบกันนะคะ อาจจะอยากมีการพูดคุย อาจจะอยากมีการสานสัมพันธ์อะไรบางอย่างกับคุณนะคะ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไง เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนวาทศิลป์ดี รู้สึกว่าคุณเป็นคนแบบ ดู ถ้า ถ้าเขากำลังแบบ เป็นคนที่คุณ คุณแบบรู้สึกอยู่อะนะ เขามองว่าคุณเป็นคนจีบยาก ผ่านอะไรมาเยอะ ประสบการณ์สูง น่าจะจีบยาก เวลาจะคบใคร หรือเวลาจะแบบอะไรใครก็ต้องค่อนข้างจะแบบเลือกเยอะนิดนึง ก็ไพ่คุณมาซะขนาดนี้ไม่เลือกได้ไงใช่ไหม อืม เขาชอบคุณนะคะ เขาชอบที่คุณเป็นแบบนี้แหละ <chuckles> เขาชอบที่คุณเป็นคนเก่ง ตรงไปตรงมา ฉลาดทำได้ทุกอย่าง เขาชอบที่คุณเป็นแบบเนี้ย เขา เขาชอบคุณเลยแหละ ถ้ายังไม่ได้คบกันเนี่ยเขาอยากขอเป็นแฟนเลยนะคะ อืม ชอบมากนะ เขาชอบคุณมากนะ ถ้าถามว่าเขาคิดแล้วรู้สึกยังไงนะกับคุณนะ อืม แต่เขาอาจจะมองว่าเขาอาจจะไม่กล้าเข้า เข้าหานะคะ เขาอาจจะไม่กล้า หรือเขาอาจจะแบบขออยู่ในจุดของตัวเองดีกว่า หรือเขามองว่าคุณน่ะอาจจะแบบนิ่งๆ อาจจะไม่สนใจเขาหรือเปล่า แบบนี้ได้ด้วยนะคะ แต่เขาชอบคุณนะ บอกเลย คนที่คุณคิดถึงนึกถึงอยู่ อืม แล้วเขาก็มองว่าคุณจริงๆก็มีความเป็นเด็ก มีความสดใสอยู่ในตัวเองนะคะ เขารู้ เขารู้สึกว่า เขารู้สึกเขาอยากเข้าหาคุณ อยากจะมอบ อ่า อยาก อยากจะคบแหละ อยากจะคบหา แต่ก็ยังอาจจะเกิดความไม่กล้า แต่เขามองแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณก็มีความแบบ มีความอะไรบางอย่างใน ในความเก่ง ในความชาญฉลาดของคุณ ในสิ่งที่เขามองคุณน่ะค่ะ แต่คุณก็จะมีความสดใสอะไรบางอย่างในตัวคุณเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวตนของคุณน่ะค่ะที่ขึ้นมาให้เห็นตั้งแต่แรกอะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดมากๆ เก่ง ฉลาด มีเสน่ห์ ทำอะไรได้หลายๆอย่าง แล้วทำ แล้วทำด้วยความตั้งใจจริง แล้วทำแล้วมุ่งมั่นแล้วสำเร็จนะคะ ซึ่งเขาก็มองคุณแบบนั้น แล้วเขาก็รู้สึกแบบนั้นกับคุณเช่นกันนะคะ แต่ว่าใน ในมุมมุมนั้นนะคะ เขาก็มองแบบเห็นถึงความสดใส หรืออีกในนึงเขามองว่าคุณน่ะ เป็นคนที่อาจจะโตกว่าเขานะคะ โตมีประสบการณ์มากกว่า แต่หน้าเด็กได้ด้วย อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอไพ่แนะนำนะคะ ไพ่แนะนำสถานการณ์ความรักนะคะ สักห้าใบกับคนคนนี้หน่อยสิ ว่าจะไปในทิศทางไหนนะคะ กับพลังงานวันนี้นะ ขอคำแนะนำห้าใบค่ะ ว้าว มีเกณฑ์ว่าจะได้พูดคุยกันเร็วๆนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ ไม่ได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์กันนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะมีการเริ่มต้นการสานสัมพันธ์กันนะคะ จะได้พูดคุยจะได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์กันเร็วๆนี้นะ อืม แต่ยังแบบ ยัง ห้าสิบห้าสิบ อยู่อะ ยังไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ทั้งเขาและคุณก็ได้ด้วยนะ อาจจะยังไม่ค่อยมั่นใจ เพราะด้วยพลังงานของคุณอะ ค่อนข้างจะแบบไปไกลกว่าเขามากนะ คุณอาจจะแบบไม่รู้แหละ เป็นเขาหรือเป็นคุณนะคะ ค่อนข้างอาจจะมีความคิดเยอะสักนิดนึง แต่มองว่าเดี๋ยวจะได้เริ่ม เดี๋ยวจะอาจจะได้มีการเริ่มต้นพูดคุยกันนะคะ อืม ความรักครั้งนี้ หรือคนที่คุณนึกถึงในครั้งนี้นะ ความสัมพันธ์ในต่อๆไปอะเหมือนแบบ เหมือนรอดูกันไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ได้รีบร้อนนะคะ ดู มองว่าดูแล้วแบบความสัมพันธ์นี้ไม่ได้รีบร้อนนะ เพราะว่าอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ ที่มีทางเลือกตัวเลือกเข้ามานะคะ แล้วก็อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่มีเสน่ห์นะ เพราะมองว่าเขามองคุณดีมากๆเลยอะ คุณอยู่ในจุดที่สูงมากนะคะ อาจจะเป็นหัว คุณอาจจะเป็นหัวหน้างานเขาได้ด้วยนะ พลังงานอาจจะสลับ อ่า อาจสลับกับฝั่งกันได้นะคะ ก็ ก็ลอง ก็ลองดูนะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ แต่ว่าไม่รู้แหละ ดูว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะ มี ดูเป็นคนมีเสน่ห์ แล้วก็ทางเลือกตัวเลือกเยอะนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้เดี๋ยวจะมีการได้เริ่มต้นพูดคุยกัน แต่มันยังในอยู่ในทิศทางของความ ห้าสิบห้าสิบ ยังแบบยังเกิดความไม่มั่นใจเนาะ เหมือนค่อยๆดูกันไปนะคะ เดี๋ยวขอคำแนะนำอีกสักหนึ่งใบ เพราะฉะนั้นเอ็มมองว่าความรักวันนี้หรือคนที่คุณนึกถึงวันนี้ อ่า แต่มี passion ต่อกันนะคะ อืม มี มี passion ต่อกันเนาะ อันนี้ไพ่มันดีดออกมาเนาะ เป็น Hangman มองว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มัน มันมีความรู้สึกที่แบบมันดึง ดึงดูดเข้าหากันนะคะ แต่ว่าเหมือนแบบต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควรในการดูอะ หรือมันอาจจะยังแบบยังไม่ได้ไปต่อกันตอนนี้เหมือนค่อยๆดูกันไปก่อนนะ เพราะว่าทั้งอาจจะเป็นคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ แบบมีทางเลือกตัวเลือกเยอะ เป็นคนมีเสน่ห์ แล้วก็เห็นไหมคะ พลังงานของคุณค่อนข้างจะแบบ ไม่รู้แหละ ลอง ลอง ลองดูพลังงานนะคะ ว่าสลับ สลับ สลับฝั่งกันไหม มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบ อยู่ในจุดที่ ที่แบบไปไกลแล้วมากๆอะค่ะ แต่อีกคนนึงเหมือนกำลังเพิ่งเริ่มต้นในเรื่องไม่ว่าจะเป็นในหน้าที่การงานอะไรแบบนี้อยู่อะนะ นะคะ เห็นประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเอ็มขอไพ่ Oracle แนะนำใน ในเรื่องราวของคนนี้คนที่คุณนึกถึงอยู่หน่อยค่ะ ขอคำแนะนำจากไพ่ Wisdom Oracle นะคะ ว่าจะมาแนะนำยังอย่างไรนะ ในเรื่องของความรักนะคะ ขอสามใบค่ะ อืม อืม เอ็มมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยยังเป็นฟีลแบบว่า มันเหมือนยัง เดี๋ยวเอ็มขอ ขอดูต่อก่อนนะ Come to it ขอดูอีกสักหนึ่งใบก่อนนะ เหมือนแบบถ้าคุณไม่จำกัดเรื่องสถานะ เรื่องอายุนะคะ ถ้าคุณไม่จำกัดเรื่องสถานะหรืออายุถ้าใครไม่ได้คิดมากเรื่องนี้เนาะ ก็เหมือนว่า อ่ะ ให้คุณแบบ เหมือนให้คุณสามารถไปได้อะ ก็คือสามารถสานสัมพันธ์กับความ กับ กับคนนี้ได้ กับคนที่คุณนึกถึงได้ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึง อาจจะยังไม่ ยัง ยังอาจจะต้องดูกันไปต่อยาวๆก่อน ถ้าคนคนนี้ใช่อะค่ะ เดี๋ยวมันจะมีเวลาที่เหมาะสม สักวันหนึ่งมันจะมีเวลาที่เหมาะสมเข้ามา เขาอาจจะไปเตรียมความพร้อมในเรื่องของหน้าที่การงานก่อน แต่ว่าเขาก็ เอ่อ คำแนะนำของไพ่ Oracle ก็ไม่ได้ให้คุณปิดกั้นนะคะ เหมือนแบบก็ให้คุณแบบเป็นตัวของตัวเองได้เลย ถ้าอยากคุยก็คุยได้เลยนะคะ เอ่อ อยากใช้ชีวิตแบบไหน อยากคุยกับใคร เพราะว่าบางคนอาจจะอยู่ในจุดที่สูงก็ ก็จริง แต่บางทีเราแค่อยากได้ใครที่แบบ บางคนอาจจะอยากได้ใครที่แบบว่า เออ มาทำให้ฉันสบายใจก็พอ ไม่ต้องมาเลี้ยงดูฉันก็ได้นะคะ บาง บางคนอาจจะเป็นในแนวนี้ลักษณะนี้ก็ได้นะ แต่ว่าเหมือนไพ่บอกว่า อ่ะ ก็เหมือนต้องใช้ระยะเวลาสักนิดนึงนะคะ ขอดูหน่อย อืม เหมือนแบบว่า ถ้าถึงเวลาค่ะ ถ้าคนนี้เป็นคู่ของคุณนะ เพราะว่าไพ่สองถ้วยก็ขึ้นมาเนาะ มีเกณฑ์ของความเป็นคู่กันเหมือนกัน เพราะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา แล้วเขาก็มองว่าคุณก็มองว่าเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ นะ เพราะว่าความเป็นสองถ้วยขึ้นมา มีมีความเป็นคู่กันอยู่ ให้เห็นอยู่ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะ ถ้าถึงเวลาค่ะ เดี๋ยวมันจะเหมือนแบบว่าต่างคนต่างได้เจอบ้านของตัวเอง ต่างคนต่างได้เจอแบบความรักที่มันลงตัวนะคะ ก็ตอนเนี้ยถ้าเรารู้สึกยังไงเราต้องการในแบบไหนก็สามารถไปในทิศทางในแบบที่เราต้องการได้เลยนะสำหรับพลังงานวันนี้นะคะ พลังงานความรักวันนี้ คนที่คุณนึกถึงอยู่เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะ ประมาณนี้นะ ใครถ้าชอบฟังแล้วใช่นะคะ ฝากกดฝากกดติดตามเอ็มกันด้วยนะคะ แล้วก็ ฝากสนับสนุนช่องเอ็มกันด้วยนะคะ เอ็มจะได้มีพลังนะคะ ในการทำคลิปต่อไป วันนี้เอ็มก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ วันนี้มาแบบสั้นๆเนาะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ